สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้จะมาสอนการถอนเงิน ของ แอปที่มีชื่อว่า Color Lab ซึ่งการถอนในวันนี้จะเป็นการถอนเพชรนะคะ เพชรที่ถอน มันจะมีการที่เราได้เพชรมาแล้วเขาก็แช่แข็งไว้ ถ้าเราอยากจะได้เราก็มากดละลายตรงนี้ ส่วนหน้าตาของ Color Lab จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้หน้าตาของแอปของเขาจะเป็นแบบนี้ การเล่นเกมไม่ยากค่ะ เพียงแค่ แยกสีจากหลอดทดลองให้เป็นสีต่างๆ แค่นั้นเอง ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมหรือการหาเพชรเพิ่มเติมก็คือได้ตามนี้ การที่คุณเป็น VIP ยิ่งคุณเป็น VIP สูง คุณก็จะได้รับเพชรมากขึ้น ส่วนการที่คุณจะสะสมเพชรเพื่อเป็น VIP ถ้าเราไม่รู้ว่าจะต้องหาตรงไหน เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เรามาดูตรงนี้วิธีการอัปเกรด VIP นี่นะคะ เขาก็จะบอกอยู่ หรือเราจะมากดตรงนี้ก็ได้ ตรงที่เป็นรูปถ้วย ตรงนี้ก็จะเป็นการสะสมภารกิจเพื่อที่จะอัปเกรดเป็น VIP เหมือนกัน อันเดียวกันเลยค่ะ เมนูเดียวกัน นี่ค่ะ นี่ได้เป็น VIP นี่ตามนี้ ส่วนที่อยากให้ดูมากที่สุดก็จะเป็นภารกิจประจำวัน ตรงนี้ ซึ่งภารกิจประจำวันเราจะต้องทำภารกิจพวกนี้ให้ครบ 100% ซึ่งในแต่ละด่านเขาก็จะมีรางวัลให้ นี่รางวัลเราก็มากดเปิดรับรางวัล ซึ่ง รางวัล ในการทำภารกิจมีผลในการถอนนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำภารกิจประจำวันครบ 100% ทุกอย่างครบ มันจะช่วยในการถอน ไม่ว่าจะเป็นการถอนที่เป็นเพชรหรือการถอนที่เป็นเหรียญเขาช่วยทั้งนั้น ส่วนอย่างอื่นก็เชิญเพื่อน ประมาณนี้ อันนี้ไม่น่าจะยากเกินไป ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินจาก เพชรเข้า True Money Wallet ให้ดูว่าเขาถอนกันยังไง ส่วนเหรียญถอนให้ดูบ่อยแล้ว ขออนุญาตไม่พูดถึงนะคะ ในการถอนเงินของเพชรเราก็กดที่เพชรตรงนี้นะ แล้วก็กดเข้าไป ยอดถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 400 บาท เพชรที่เราสามารถกดถอนได้อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เขาจะบอกว่าเพชรที่ถอนได้ ส่วนการละลาย นี่ การละลายก็คือการที่ อัปเกรด VIP นี่ค่ะ สะสมไปแล้วก็เป็น VIP แล้วก็ค่อยมากดหลายๆตรงนี้ มาถึงยอดเงินที่จะถอนดีกว่าอ่ะมา ตอนนี้ยอดพอที่จะถอนแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็เลือกจำนวนเงิน เสร็จแล้วกดที่คำว่าเบิกเงิน เขาจะให้ใส่เบอร์ True Money Wallet คือถ้าคนที่เคยกดถอนในยอดที่เป็นเหรียญไปแล้ว เขาจะขึ้นเบอร์ wallet ให้อัตโนมัติ แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มถอนนะ ก็ใส่เบอร์ wallet แล้วก็ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะคะ อันนี้ใส่ชื่อนามสกุล ใส่ชื่อใส่นามสกุลเสร็จแล้วกดที่คำว่าถอน ส่งเงินสดให้คุณเราก็กดยินดีรับ บันทึกการถอนของเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ สถานะคือกำลังดำเนินการ ส่วนด้านล่างตรงนี้คือยอดที่ถอนในคลิปก่อนนะนนที่ให้ดูว่ามันจ่ายจริง โอเค อันนี้คือการถอนของเขาจะเป็นแบบนี้ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้านะคะ ไม่เกิน 24 ชั่วโมง ส่วนเมนูอื่นๆ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีผลในการถอนทั้งนั้นแหละ ที่อยากให้ดูก็คือ 2 อันนี้เท่านั้น โอเคประมาณนี้ ส่วนการเล่นเกม นี่ค่ะ แยกสีตามหลอดทดลอง แค่นั้นเอง ไม่ยาก แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ซึ่งมันก็ไม่น่าจะยากเกินไป โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาสอนการถอนเงินจาก Color Lab เข้า True Money Wallet เป็นการถอนยอดที่ได้ฟรีได้จริง ไม่ต้องลงทุน ไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียว ใครที่ยังไม่มีนะคะ กดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ใครชอบฝากกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ